บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คำเตือนของสเนป จัดพิมพ์โดยบิก ตอนดึกบนถนนที่เงียบสงบมีร่างหนึ่งในชุดคลุมสีดำมาหยุดอยู่หน้าบ้านหลังเก่า ยกมือขึ้นเคาะประตูไม้ที่อยู่ตรงหน้า ฮู หลังจากนั้นประมาณ สามสิบ วินาทีมีเสียงดังมาจากด้านหลังประตูตามมาด้วยเสียงกังวล ฉันเอง ร่างที่สวมเสื้อคลุมพูดออกมา เซเวอรัส ประตูห้องเปิดออกและผู้หญิงคนหนึ่งมองออกไปผ่านรอยแตกนั้น เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากยืนยันว่าใครกำลังจะมา ฉันมีเรื่องสำคัญจะพูดกับคุณและเดรโก้ สเนปพูดกับผู้หญิงที่อยู่ในประตู เข้ามาก่อน นาซิซาถอยหลังแล้วปล่อยให้สเนปเข้าไปในห้อง ฉากที่คล้ายกันเกิดขึ้นไม่นานมานี้ แต่มันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เดรโก้อยู่ไหน สเนปถามพร้อมกับมองไปรอบๆ เดรโก้กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องของเขา นาซิซ่าพูดเบาๆ ไฟไหม้คฤหาสน์กระทบเขาอย่างแรง คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับเดรโก้ด้วย ทางที่ดีควรให้เขาฟังด้วยกัน สเนปขอให้นาซิซ่าปลุกผู้คนให้ตื่น อาจได้ยินเสียงดังมาจากห้องโถงจู่ๆประตูข้างๆก็เปิดออกและเดรโก้มัลฟอยที่มีใบหน้าซีดเผือดก็เดินออกไปด้วยความตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นสเนปที่นี่ เบลลาตริกบอกคุณหรือเปล่า จู่ๆสเนปก็ถาม คุณพูดถึงอะไร ใครคือคนที่โจมตีคฤหาสน์มัลฟอยสเนปมองไปทางนาซิซ่าที่สับสนเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีเวลาบอกข่าวให้คุณทราบ ใครเป็นคนโจมตีคฤหาสน์มัลฟอย เดรโก้ถามเสียงดังพร้อมคว้าแขนของสเนปไว้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่อัลเบิร์ต แอนเดอร์สันจะเป็นคนจุดไฟ สเนปพูดอย่างใจเย็น ไอ้เลือดสีโคลนนั่น เดรโก้พูดพร้อมกับกัดฟัน ใจเย็นใจเย็นคุณกำลังเสียสติไปแล้ว สเนปมองไปที่เดรโก้ที่ดูดุร้ายและเตือนเขาอย่างไม่แสดงอารมณ์ ความโกรธไม่สามารถแก้ปัญหาได้ มันมีแต่ทำให้สถานการณ์แย่ลงและคุณไม่มีเวลาที่จะแก้ไข โกรธอย่าลืมภารกิจที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดมอบให้คุณ ฉันรู้ เดรโก้มัลฟอยบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และจ้องมองไปที่สเนป มันต้องไม่ใช่เพราะเหตุนี้ที่คุณมาที่นี่สายขนาดนี้ ใช่ฉันหวังว่าคุณจะถอนค่าหัวจากอัลเบิร์ต แอนเดอร์สันได้ สเนปหันไปหานาซิซ่าแล้วพูดว่านั่นเป็นวิธีที่ค่อนข้างโง่ มันเป็นไปไม่ได้ เดรโก้โพล่งออกมาตรงๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ สเนปพูดอย่างใจเย็น พูดตามตรงสเนปไม่เก่งในการโน้มน้าวผู้อื่น แต่ดัมเบิลดอร์หวังว่าเขาจะโน้มน้าวครอบครัวมัลฟอยให้ยอมสละค่าหัวของอัลเบิร์ต และปล่อยให้เขาให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำแก่เดรโก้ มัลฟอยเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายค่ำดังนั้นเขามาที่นี่ ทำไม มัลฟอยถามทันที ทำไมคุณถึง ตอนนี้คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูคือใคร สเนปขัดจังหวะอย่างไม่มีพิธีการ ฉันสัญญากับแม่ของคุณแล้วว่าฉันจะช่วยคุณ แต่ แม่ เดรโก้มัลฟอยมองแม่ของเขาอย่างไม่เชื่อสายตา นาซิซาสบตากับลูกชายของเธอแล้วลดเสียงลงขณะที่เธออธิบายว่าเซเวอรัสมีประสบการณ์ในด้านนี้มากกว่าคุณ พอแล้วแม่นี่คืองานของฉันเขาให้ฉันทำเองฉันทำเองได้ ก่อนที่มัลฟอยจะพูดจบเขาถูกขัดอีกครั้ง เดรโก้ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากเชื่อคุณ นาซิซ่าพูดเศร้าๆ แต่เราไม่สามารถยอมรับความล้มเหลวอีกครั้งได้ เดรโก้มัลฟอยเงียบไป คุณมาที่นี่ทำไม จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งทำลายความเงียบงันในห้อง เบลล่ายืนอยู่นอกประตูจ้องมองสเนปอย่างระมัดระวัง มีปัญหาเหรอ สเนปเหลือบมองเบลล่าโดยไม่สนใจสิ่งที่อีกฝ่ายพูด และหันไปหาเดรโก้แล้วพูดว่า จำไว้ว่าค่าหัวของอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันจะต้องหยุด ทำไม ไฟนั้นเป็นเพียงคำเตือน สเนปมองเบลล่าด้วยสีหน้าเยาะเย้ย ไม่อย่างนั้นคุณคิดว่าจะรอดพ้นจากเปลวเพลิงปีศาจได้จริงๆเหรอ คำเตือน นาซิซ่ามองสเนปอย่างไม่สบายใจ ใช่นั่นคือสิ่งที่ดัมเบิลดอร์พูดตอนที่ฉันบอกคุณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ สเนปเล่า ดัมเบิลดอร์เชื่อว่าแอนเดอร์สันจุดไฟ ดังนั้นเขาจึงหวังว่าฉันจะสามารถชักชวนคุณให้ยอมแพ้กับไฟได้ คุณมาที่นี่เพื่อทำตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์เหรอ เรื่องนี้สำคัญไหม สเนปถาม ดูเหมือนคุณจะไม่เข้าใจประเด็นนี้เลย ปล่อยให้เซเวอรัสพูดต่อ นาซิซ่าเกือบจะใช้น้ำเสียงอ้อนวอนเพื่อหยุดเบลล่าที่กำลังจะพูดอย่างอื่น ฉันเชื่อว่าเซเวอรัสต้องมีเหตุผลสำคัญบางอย่างที่มาที่นี่ ดัมเบิลดอร์ไม่อยากให้อัลเบิร์ต แอนเดอร์สันเสียหายจากการฆ่าคน สเนปพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน นี่เกี่ยวอะไรกับค่าหัวที่ต้องการ เดรโก้สับสนเล็กน้อยกับสเนป ฉันไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงเพิกเฉยต่ออันตรายของผู้ชายคนนั้น มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเลือดสีโคลนที่ส่งผลต่อการตัดสินใจตามปกติของคุณหรือเปล่า มันไร้สาระ เบลล่าเบะปากอย่างเหยียดหยาม ฉันจะฆ่าเขาเร็วๆนี้แล้วรับรางวัลจากเจ้าแห่งศาสตร์มืด สเนปเหลือบมองเบลลาตริกด้วยความดูถูกจากหางตาของเขา เขารู้สึกว่าถ้าแอนเดอร์สันเผชิญหน้ากับสมองที่ไม่ดีของอีกฝ่าย เขาจะถูกฆ่าไม่ช้าก็เร็ว เมื่อนานมาแล้วฉันเตือนลูเซียสว่าอย่ายั่วยุแอนเดอร์สันก่อนที่เขาจะแน่ใจ สเนปหัวเราะเยาะผลที่ตามมาคือลูเซียสล้มเหลวและมีคนจำนวนมากเสียชีวิต คุณกล้าดียังไง เดรโกแทบจะหักจมูกด้วยความโกรธ คุณไม่เคยสังเกตว่ามีคนจำนวนมากที่กระทรวงเวทมนต์จับตัวไปถูกประหารชีวิต สเนปเตือนอย่างไม่ใส่ใจ คุณหมายถึง นาซิซาดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง อัลเบิร์ตแอนเดอร์สันไม่ได้ฆ่าใครเลย แต่เขาใช้กระทรวงเวทมนต์ฆ่าคนที่พยายามโจมตีงานแต่งงานของเขา สเนปพูดอย่างไม่ใส่ใจ ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาผู้คนถูกพยายามประหารชีวิตเกือบทุกวัน เมื่อเขาหมดความกังวลแล้วเขาจะไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำ สเนปก็กลัวมากเช่นกัน เพราะไฟเผาคฤหาสน์มัลฟอยแต่ไม่ได้ลุกลามไปยังพื้นที่โดยรอบ นี่เป็นหลักฐานที่ดีที่สุด จำไว้ว่ามันเป็นภารกิจของเบลลาตริกที่จะฆ่าอัลเบิร์ต แอนเดอร์สันคุณไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ สเนปเตือนอย่างเย็นชา คุณคิดว่าฉันจะล้มเหลว เบลล่าดูเหมือนจะตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างและชี้ไม้กายสิทธิ์ของเธอไปที่สเนปด้วยความโกรธ ความน่าจะเป็นไม่สูงนัก สเนปพูดอย่างเหน็บแนม หมอนั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคำทำนายและสามารถทำนายอนาคตได้ สิ่งที่เรียกว่ากับดักของคุณทั้งหมดจะถูกสังเกตเห็นล่วงหน้าโดยเขา และคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มัน เมื่อแผนล้มเหลวชายคนนั้นจะฆ่าคนกลุ่มหนึ่งอย่างแน่นอน และครอบครัวมัลฟอยที่เสนอเงินรางวัลจะต้องอยู่ในรายชื่ออย่างแน่นอน ไม่มีใครทนต่อการยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ ดังนั้นจงมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจของคุณเองซะ และอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ สเนปขัดจังหวะสิ่งที่มัลฟอยต้องการพูดอย่างเย็นชา คุณต้องจำไว้ว่าฉันเป็นผู้ช่วยและตัวสำรองของคุณ เมื่อคุณล้มเหลวคุณจะให้ฉันรับมือ สำหรับงานนี้อย่าไร้สาระและคิดว่าฉันต้องการรับเครดิตของคุณ นี่คืองานของฉันตั้งแต่แรก